เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ผีบ่อนวิ่ง ในอดีตช่วงกลางๆของยุครัตนโกสินทร์ ฝรั่งอังกฤษและฝรั่งเศส เข้ามาหากินอยู่ในเมืองไทยเป็นจำนวนมาก โดยมีเจตนาแอบแฝง หวังจะฮุบแผ่นดินไทยไปแบ่งกันคนละครึ่ง พวกหนึ่งเอาฝั่งพระนครไปครอง อีกพวกหนึ่งเอาฝั่งธนบุรีทั้งแถบไปกิน โดยอาศัยลำน้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ลวดลายของฝรั่งทั้งสองพวกทำไทยเราเจ็บแสบมาก แต่ประเด็นที่ต้องการนำมากล่าวถึง อยู่ที่ไพ่ป๊อกหนึ่งชุดมี52ใบ ซึ่งพวกฝรั่งใช้เล่นไพ่กันมานานแล้ว พอมาอยู่เมืองไทยก็เอาไพ่ป๊อกมาเล่นเกมพนันแก้เหงา คนไทยเห็นแล้วรู้สึกเข้าท่าดี เลยเอาไพ่ป๊อก52ใบมาหัดเล่นในหมู่คนไทย ฝรั่งเล่นไพ่บริดไพ่โป๊กเกอร์ เพและรัมมี่ ไทยเอามาเล่นก้าวเก แจกไพ่แค่3ใบ ได้เสียรู้กันในเดี๋ยวหมู่หรือจ่ารู้กันในวันเดียว ต่อมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองสงบลง เมืองไทยผ่านความเดือดร้อนขนาดหนัก จากนั้นตามกฎของวิวัฒนาการ เมื่อต่ำสุดก็เริ่มโผล่หัวพ้นน้ำเริ่มเจริญขึ้น บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขไพร่ฟ้าหน้าใส หาเงินหาทองได้คล่องๆ ธรรมชาติของคนไทยนิยมเล่นการพนันเล่นไพ่กันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน มีตั้งแต่บ่อนขนาดใหญ่สำหรับเจ้าสัวอาเซียท่านขุนคุณหลวงเข้าไปเล่น ได้เสียคืนละเป็นหมื่นเป็นแสน บ่อนขนาดกลางสำหรับคนฐานะพอมีอันจะกินได้เสียคืนละเป็นพัน ตลอดจนบ่อนเล็กน้อยจ้อยจิ๊บได้เสียแค่หลักสิบหลักร้อยมีผุดขึ้นทุกหย่อมหญ้า พบเจอได้ทุกตรอกซอกซอย ในที่นี้จะไม่กล่าวถึงตำรวจมีเอี่ยวกับเจ้าของบ่อนหรือไม่ จุดสำคัญของเรื่องก็คือแต่ละบ่อนมีนักเลงการพนันเข้าไปอุดหนุนกันอย่างคับคั่งบ่อนละเป็นสิบบ่อนใหญ่มีเป็นร้อย จึงเกิดอาชีพใหม่ขึ้นมานั่นคือ ทำอาหารไปขายให้คนในบ่อน โดยขออนุญาตจากนายบ่อนเสียก่อน และต้องมีเงินใต้โต๊ะยัดใส่มือในบ่อนด้วย ถึงจะเอาอาหารไปขายได้ เมื่อผ่านกฎกติกามารยาท เข้าตามตรอกออกตามประตูแล้ว นักเลงการพนันก็หิวเป็น อยากกินก็สั่งเด็กของร้านอาหาร เมนูที่เด็กถือติดมือไป ชอบอะไรก็เปิดดู บอกให้เด็กจดใส่เศษกระดาษ เปรี้ยวหวานมันเค็มชอบยังไงกำชับไปด้วย จานเล็กหรือจานใหญ่บอกให้ละเอียด ทางร้านยินดีทำตาม ประกอบอาหารตามใบสั่งแล้วเสร็จ เด็กวิ่งงานจะเป็นคนเอาอาหาร ใส่ตะแกรงหน้ารถจักรยานปั่นไปส่ง บ่อนอยู่ไกลแค่ไหนถ้าไม่ถึงขนาดข้ามจังหวัด ยินดีบริการทุกระดับประทับใจ ราคาอาหารเท่าไหร่จ่ายให้เด็กได้ทันที เด็กส่วนใหญ่เป็นลูกหลานเจ้าของร้านอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเด็กชักดาบ นางต้วมคนข้างบ้านผม มีอาชีพขายข้าวเกรียบว่าว ปลูกเพิงหมาแหงนย่างข้าวเกรียบขายอยู่ที่ปากซอย2รายได้แต่ละวันเรื่อยๆมาเรียงชักหน้าไม่ถึงหลัง ค่าเช่าบ้านแทบไม่มีจะให้ แกเพิ่งรู้ว่า ตนเองเป็นแม่ครัวฝีมือเอกก็ในยุคบ่อนเฟื่องฟูนี่เอง กล่าวคือมีบ่อนไพ่ของคนรู้จักกันเปิดอยู่ในซอย3วันหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำที่ปากซอย3หยุดขาย ไปทำบุญวันเชงเม้งต่างจังหวัด เจ้าของบ่อนเห็นนางต้วมเป็นแม่ค้า นึกว่าแม่ค้าต้องทำอาหารได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ปิ้งข้าวเกรียบว่าวขายอย่างเดียว ว่าจ้างให้ทำแกงเขียวหวานไก่ กับต้มพะโล้หมู3ชั้นไปให้อย่างละหม้อ นางต้วมเคยแต่แกงกินเอง ก็ว่าอร่อยดี พอมีคนว่าจ้างเลยปรุงรสสุดฝีมือ ให้นายป๊อกลูกชาย เรียกรถ3ล้อ เอาแกง2หม้อไปส่งให้ทางบ่อนไพ่ ปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ขาไพ่ชมปอกไปตามๆกันว่าอร่อยมาก ดีกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินซ้ำๆซากๆเบื่อเต็มทีแล้ว เจ้าของบ่อนพอใจจ่ายค่าแกงให้นางต้วมเป็นพิเศษ นับแต่นั้นเป็นต้นมาบ่อนซอย3ว่าจ้างนางต้วมทำอาหารไปส่งเรื่อยๆ อุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนานปีทีหน เพราะข้าวราดแกง กินอยู่ท้องดีกว่าก๋วยเตี๋ยว นางต้วมก็พัฒนาความรู้ทางอาหารให้มากยิ่งขึ้น ใครเขียนตำราปรุงกับข้าวโน่นนี่นั่นก็พยายามซื้อมาอ่านและหัดทำ ทีแรกทำกินเองและแจกเพื่อนบ้านให้ชิมดูก่อน เมื่อได้รับคำชมว่าอร่อยถูกปากถึงจะทำไปขายให้ทางบ่อน อาหารของนางต้วมจึงมีหลากหลาย ร้านอาหารตามสั่งสมัยนี้ แม้แต่สุกิยากี้ตำรับญี่ปุ่นแท้ก็ทำได้อีกด้วย ขณะกำลังมือขึ้น กิตติศัพท์การทำอาหารอร่อยของนางต้วมแพร่สะพัดถึงหูบ่อนอื่นๆ พากันสั่งให้ต้มผัดแกงทอดไปส่งที่บ่อนของตนบ้าง คนเราเมื่อบุญวาสนาช่วยทำอะไรก็ดีไปหมด เรื่องปิ้งข้าวเกรียบว่าวขาย รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นอันพับเก็บเข้าลิ้นชัก หันมาประกอบอาหารขายอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ถึงขั้นมีลูกจ้างมาช่วยหั่นผักหั่นหมูเห็ดเป็ดไก่และโขลกเครื่องแกง ด้วยสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องแกงสำเร็จรูป ที่ตลาดก็ไม่มีขายต้องโขลกเองลูกเดียว เริ่มต้นด้วยการแกงวันละ 7-8 หม้อ ผัดกับทอดอีกอย่างละ 3-4 กระทะ ตกถึงช่วงปลายปีต้องอาศัยลูกจ้างช่วยงานถึง3 คน รายได้ดีจนสามารถย้ายจากบ้านหลังเก่าผุพัง ไปเช่าตึกแถว2 ชั้น ในป๊อกลูกชายมีทุนออกรถกระบะ ขับไปส่งอาหารตามบ่อนทั้งไกลใกล้ มีรายได้งดงามปานเสกได้เอง สรุปว่าทุกอย่างไปได้สวย เริ่มตั้งตัวได้ มีเงินฝากธนาคารเป็นกอบเป็นกำ แต่ประเด็นที่จะเล่าไม่ใช่การสร้างเนื้อสร้างตัวของนางต้วม เป็นบ่อนพนัน ซึ่งผุดขึ้นในเมืองหลวงเป็นดอกเห็ดกลางฤดูฝน มีทั้งบ่อนเถื่อนและบ่อนตีตั๋ว คำว่าตีตั๋วหมายถึง ทางบ่อน ขออนุญาตจากตำรวจท้องที่ ทางตำรวจออกตั๋วให้เปิดบ่อนได้ตามวันเวลาที่ขอไว้ ส่วนบ่อนเถื่อนไม่ต้องพูดถึงมีอยู่เพียบ มากกว่าบ่อนตีตั๋วหลายสิบเท่า ฝ่ายนางต้วมบ่อนใดมาว่าจ้างยินดีทำอาหารไปส่งให้หมดไม่เลือกที่รักมักที่ชัง แม้กระทั่งบ่อนวิ่งคือบ่อนเฉพาะกิจ ไม่มีที่อยู่หลักแหล่งแน่นอนก็อุตส่าห์ทำอาหารไปส่ง ให้นักพนันมีอาหารอร่อยกินอิ่มหนำสำราญ ตอนนั้นมีบ่อนวิ่งเปิดขึ้นแถวแถวสะพานดำ ข้ามคลองประปาสามเสน ซึ่งเคยมีคนดวงตกเคราะห์ร้าย โดนรถไฟบดขยี้ร่างแหลกเหลวเป็นชิ้นๆ ต่อมากลายเป็นผีเฮี้ยน สำแดงร่างเขย่าขวัญชาวบ้านแถวนั้น เจ้าของบ้านบางคนถึงกับย้ายไปอยู่ที่อื่น เอาบ้านให้เช่าชั่วคราวไปก่อน บ้านให้เช่าริมคลองประปาใกล้สะพานดำหลังหนึ่งถูกเปิดเป็นบ่อนวิ่ง ทางบ่อนได้ว่าจ้างทำอาหารไปส่ง โดยจ่ายก่อนรับของทีหลัง เพื่อให้นางต้วมวางใจได้ว่า บ่อนวิ่งไม่วิ่งหนีชักดาบค่าอาหาร ฝ่ายในป๊อกลูกชายนางต้วมก็ขยัน นำอาหารบรรทุกท้ายรถกระบะไปส่งถึงไหนถึงกัน สำหรับบ่อนวิ่งมักจะสั่งอาหารจำพวก หมูทอดแดดเดียวเนื้อเค็มทอด ผัดกะเพราหมูสับและอื่นๆที่เป็นกับแกล้ม หนังต้วม ก็ทำตามใบสั่งอย่างเคร่งครัด แต่บ่อนวิ่งเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด คือเดี๋ยวเปิดบ่อนไม่นานก็ปิดตัวเอง เพราะนักเลงพนัน ไปเล่นบ่อนอื่นที่ใหญ่กว่า ระหว่างนั้นนางต้วม สามารถขอติดตั้งโทรศัพท์พื้นฐาน จากองค์การโทรศัพท์ได้แล้ว ถือว่ากิจการเฟื่องฟูมาก เนื่องจากโทรศัพท์สมัยนั้นคิดค่าติดตั้งเครื่องละ 4,000 ถึง 45,000 ในขณะที่รถเบนซ์ป้ายแดงคันละแสนกว่า คิดดูเถอะว่าราคาโทรศัพท์ต่อหนึ่งหมายเลขแพงขนาดไหน แต่โทรศัพท์สาธารณะเริ่มมีแล้ว โดยมีตู้โทรศัพท์อยู่ติดกับตู้ขายหนังสือและสินค้าเบ็ดเตล็ดจำพวกหมากฝรั่งยาอมและทอฟฟี่ วันหนึ่งทางบ่อนวิ่งที่ว่าอยู่ใกล้สะพานดำข้ามคลองประปา โทรจากตู้สาธารณะ สั่งหมูแดดเดียวทอดกับเนื้อทอดอย่างละหนึ่งกระทะ ค่าอาหารให้ไปเก็บที่บ่อน หนังต้วมเกิดเอะใจรู้สึกเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะบ่อนวิ่งเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด ถ้าทำไปส่งให้แล้ว บ่อนปิดอย่างกระทันหันจะเอาไปยัดเยียดให้บ่อนอื่นๆก็น่าเกลียดเพราะเขาไม่ได้สั่ง แต่ในป๊อกเป็นนักดื่ม เลยบอกกับแม่คือหนังต้วมไปว่า
เขาสั่งมาแม่ก็ทำไปเถอะ ผิดนักฉันก็เอาไว้เป็นกับแกล้มกินเอง หมูแดดเดียวฝีมือแม่อร่อยดีจะตาย ถ้าเสียดายค่าโสหุ้ย ฉันควักตังจ่ายให้แม่เองก็ได้นะ
ลูกชายว่ายังไงนางต้วมก็เห็นดีตามลูกว่า ซื้อหมูมาทำเป็นหมูแดดเดียว คือเอาไปตากแดดเช้าถึงบ่ายแก่ๆก็เอาลงจากหลังคาบ้าน ใส่กระทะทอดน้ำมัน ส่วนเนื้อเค็มหั่นเป็นชิ้นพอคำทอดได้เลย ราวๆ6 โมงเย็นก็ตักใส่ถาด2 ถาดให้ลูกชายเอาไปส่งที่บ่อนวิ่งริมคลองประปา ตอนในป๊อกขับรถกระบะไปถึงหน้าบ้าน รู้สึกแปลกใจที่บ้านเงียบเชียบผิดปกติ บ้านใกล้เรือนเคียงก็หายเงียบไปอยู่เสียที่ไหนก็ไม่รู้ มองซ้ายขวาหน้าหลังเหมือนบ้านร้างไร้สิ่งมีชีวิตอยู่อาศัย เมื่อเข้าไปดูในที่ซึ่งเคยเปิดบ่อนพนัน ก็พบแต่โต๊ะเก้าอี้ที่ใช้นั่งเล่นไฮโลโปปั้น ไม่มีวี่แววเจ้าของบ่อน ที่เป็นคนโทรสั่งนางต้วมให้ทำกับแกล้มมาส่ง ในป๊อกเดินเข้าไปดูที่ห้องชั้นบน เพราะคิดว่าย้ายที่เล่นการพนันไปอยู่ที่นั่น เปิดดูจนครบทุกห้อง แม้กระทั่งห้องน้ำห้องส้วมชั้นบนก็ไม่เว้น เสียเวลาเดินสำรวจไปทั่วบ้าน จนพลบค่ำพอเดินลงบันไดมาจากชั้นบน ก็เห็นเงาดำทะมึนสูงใหญ่ ราวกับอสุรกายยืนจังก้าอยู่ที่ตีนบันได เหมือนหนังสยองโลกเรื่องแดคูล่าอาละวาด ที่กำลังทำการเสนอฉายเขย่าขวัญคนไทยในปีนั้น ในป๊อกจำได้ว่านายบ่อนวิ่งผู้มีร่างสูงใหญ่เหมือนเงาทะมึนที่เห็น เลยร้องทักไป
นั่นป่าเม้งใช่ไหม
ป่าเม้งไม่พูดไม่จา เอาแต่ทำหัวส่ายดอกแดก เหมือนอยากจะพูดอะไรแต่พูดไม่ออก คล้ายเส้นเสียงเกิดติดขัดอย่างกระทันหัน ในป๊อกยังไม่ทันจะเดาถูกว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ไม่อยู่นายบ่อนคงส่ายหัวแรงไปหน่อยหัวเลยหักหลุดร่วงจากลำคอ หล่นลงกระแทกพื้นกระดานบ้านเสียงดังโครมใหญ่ ถึงตอนนี้นายป๊อกเดาออกแล้ว เหตุที่นายบ่อนพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเป็นผลมาจากเส้นเสียงขาด เพราะกลายเป็นผีหัวขาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ภาพที่เห็นน่าเสียวสยองยิ่งกว่าเดคูล่า ตอนแยกเขี้ยวดูดเลือดเหยื่อ เนื่องจากนายบ่อนหัวขาด แล้วยังควงแขนเล่นได้ ควงจนแขนทั้งสองข้างหมุนติ้วเป็นกังหันต้องลมก่อนจะหลุดจากหัวไหล่ ปลิวเหวอไปคนละทิศคนละทาง กลายเป็นผีหัวขาดแขนขาดหมดทั้งสองข้าง ยังไม่เท่านั้นนายบ่อนยังทำพิลึกพิลั่น ขยับตัวโยกย้ายส่ายเอวไปมา เหมือนเลียนแบบราชาเพลงร็อกเอลวิสเพสลีย์ที่นายป๊อกชื่นชอบ เพียงแต่การเต้นของผีหัวขาด แถมแขนขาดน่าเกลียดน่ากลัวมาก เต้นไปเต้นมาแข้งขาทั้งสองข้างก็ปลิวกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เหลือแต่ร่างกายตัวเดียวอันเดียวหล่นโครมไปกลิ้งหลุนๆบนพื้นกระดานบ้าน ถ้าไม่บังเอิญไปติดอยู่กับฝาห้อง มีหวังกลิ้งตกคลองประปาสามเสนแน่ ตลอดเวลาที่ร่างดำทะมึนของนายบ่อนทำพิลึก นายป๊อกยืนตัวแข็งจ้องมองปากอ้าตาค้างเหมือนต้องมนต์สะกด เพิ่งได้สติก็ตอนที่ร่างล้วนๆ ไม่มีแขนขาและหัวของนายบ่อนกลิ้งไปกระแทกฝากระดานห้องดังสนั่น ความตกใจที่สุมอยู่ในอกจึงประดังขึ้นมาทางปาก แหกปากร้องไม่เป็นภาษา
ผีหลอก
ว่าแล้วก็กระโจนลงจากหัวบันได พรวดเดียวถึงชั้นล่างอย่างไม่กลัวแข้งขาหักล้มกลิ้งไปหลายตลบเกือบชนเข้ากับร่างล้วนๆของนายบ่อนเข้าให้ นายป๊อกอาศัยความกลัวสุดขีดเป็นแรงบันดาลใจ ตะเกียกตะกายลุกขึ้นได้ก็โกยแนบออกจากบ่อนวิ่ง ซึ่งตอนนี้กลายเป็นบ่อนผีเฮี้ยนไปแล้ว เดชะบุญที่รถกระบะยังจอดนิ่งอยู่หน้าบ้านเช่าที่ใช้ทำบ่อน นายป๊อกใช้ความเร็วเต็มสปีด เปิดประตูรถกระโดดขึ้นประจำที่นั่ง สตาร์ทเครื่องเสียงดังกระหึ่มได้ก็ใส่เกียร์เดินหน้า บึ่งหนีบ้านสยองกลับไปหานางต้วมผู้เป็นแม่ พอเจอหน้านางต้วมก็รีบบอกเล่าเรื่องหน้าขนหัวลุกให้ฟังย่อๆพอเป็นที่เข้าใจได้ว่าไปเจออะไรมา แต่น่าอัศจรรย์ที่นางต้วมไม่ยักตื่นเต้นกลับเป็นฝ่ายเล่าให้ลูกชายฟังว่า
แกเพิ่งออกรถไปส่งของให้ลูกค้า ลุงถึกก็แวะมาบอกแม่ว่า ป่าเม้งนายบ่อนวิ่งเพิ่งถูกรถไฟทับตาย ตอนกลางดึกเมื่อคืนนี้ เพราะกลุ่มที่ไม่มีนักพนันมาเล่นที่บ่อน ฟาดเหล้าเผากลุ่ม แล้วออกจากบ้านไปนอนบนรางรถไฟ เมาแอ จนกระทั่งรถไฟวิ่งมาถึงก็ยังไม่รู้สติ เลยถูกล้อเหล็กเป็นร้อยๆคู่บดขยี้ร่างขาดเป็นท่อนๆกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ตอนนี้ศพนายบ่อนถูกนำไปตั้งสวดอยู่ที่วัดไพรงามใกล้กับสะพานดำที่เขาตายโหง เพื่อนบ้านทุกหลังคาเรือนไปไว้อาลัยผู้ตาย ในบ้านไม่มีใครอยู่เลยแกถึงรู้สึกว่าแถวนั้นเป็นบ้านร้าง ส่วนผีในบ่อนเขามาสำแดงร่าง ก็เพื่อให้แกรู้เห็นเป็นพยานว่าเขาตายยังไง น่าสังเวชใจขนาดไหน จะได้เอาไปบอกให้ญาติพี่น้องของเขาได้รู้ด้วยเข้าใจไหมล่ะ
นางต้วมไม่สะดุ้งสะเทือนเพราะไม่ได้เจอดีเข้ากับตัวเอง ส่วนไอ้ป๊อกตกใจกลัวผี จนผมร่วงหัวโกรนมาตราบเท่าทุกวันนี้